สวัสดีค่ะคนไข้ สวัสดีค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่พาน้องมาตรวจวันนี้เพราะว่ากังวลว่าน้องจะเป็นโรคอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็ไม่นะคะ แต่ว่าไปดูมาในกลุ่ม Facebook เขาบอกให้ตรวจตั้งแต่ในท้องค่ะ จะได้รู้ล่วงหน้า
อ๋อค่ะก็ผลที่คุณแม่ได้ตรวจไปเมื่อตอนบ่ายออกแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่พร้อมที่จะทราบผลไปพร้อมๆกันเลยไหมคะ
พี่ต้นคะรบกวนขอผลตรวจหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณหมอ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็จากผลตรวจ karyotype ช่วงบ่ายหมอขออนุญาตแจ้งผลเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องมีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย อะค่ะ หรือว่าโครโมโซม X เกินมาหนึ่งตัวนะคะ ทางทีมคุณหมอวินิจฉัยว่าน้องเป็น Klinefelter syndrome ค่ะ
คุณหมอเข้าใจนะคะว่าตอนนี้คนไข้คงจะตกใจแล้วก็กังวลมากๆแต่ว่าขอให้ทำใจดีๆก่อนค่ะเพราะว่าทางเราจำเป็นที่จะต้องแจ้งผลที่เป็นความจริงค่ะ
ไม่จริงใช่ไหมคะคุณหมอ ฉันไม่เชื่อ ฉันจะไปตรวจโรงพยาบาลอื่นเราไปกันเถอะค่ะคุณ
หมอขอทราบได้ไหมคะว่าทำไมคนไข้ถึงอยากไปตรวจโรงพยาบาลอื่น
ก็ฉันกลัวว่าคุณหมอจะวินิจฉัยผิด ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงเลยค่ะ
คุณหมอเข้าใจมากๆนะคะถ้าคนไข้อยากจะไปตรวจที่อื่นแต่ว่าผลการตรวจเนี้ยมีความแม่นยำมากๆแล้วค่ะ
เดี๋ยวยังไงหมอขอแจ้งลักษณะของโรคและแนวทางการรักษาเบื้องต้นก่อนนะคะ คือ Klinefelter syndrome เป็นเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมเพศค่ะ ก็จะมีโครโมโซม X เกินมาหนึ่งตัว ส่งผลให้โครโมโซมเพศของน้องเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย น้องก็จะมีการผลิตฮอร์โมนเพศชายน้อยกว่าปกติ แล้วก็พัฒนาการช้าลงค่ะ ซึ่งในไทยปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาที่แน่นอน แต่สามารถรักษาตามอาการได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวคุณหมอนัดคุณแม่ติดตามอาการเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะมาหาทางออกร่วมกันค่ะ
แล้วอนาคตพอจะมีทางรักษาไหมคะคุณหมอ
ในช่วงเข้าวัยรุ่นหมอแนะนำให้คุณแม่พาน้องไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านการเจริญพันธุ์และภาวะการมีบุตรยากนะคะ
แล้วถ้าลูกฉันโดนล้อฉันควรจะทำยังไงเหรอคะ
แนะนำให้คุณแม่ฝึกให้น้องมีสุขภาพจิตที่ดีตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งสุขภาพจิตของน้องแย่ลงก็ให้ไปปรึกษากับจิตแพทย์อย่างสม่ำเสมอค่ะ
ครับคุณหมอขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ